ชมพู่ อารยาเปิดใจผิดหวังสองรอบพยายามมีลูกสาวอีกคน นับว่าเป็นดาราสาวที่มีอยู่ในวงการมานานมากแถมยังมีผลงานมากมายออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด คงเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือชมพู่ อารยาเอฮาเกตที่ตอนนี้แต่งงานกับหนุ่มรูปหล่อธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์และก็มีลูกชายสองคนฝาแฝดเป็นแก้วตาดวงใจ ลูกชายทั้งสองคนน้องสายฟ้ากับน้องพายุ ตอนนี้ก็เริ่มโตและมีความซุกซน โดยเฉพาะน้องพายุที่ดูแล้วว่าจะซนกว่าพี่ชายอยู่นิดหน่อย แล้วตอนนี้ก็เป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับชาวโซเชียล ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนก็มีคนคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา และที่หลายคนทราบกันดีอยู่ว่า ชมพู่ อารยาได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังจะมีทายาทคนที่สาม ซึ่งอยากได้เป็นผู้หญิง และล่าสุดได้ออกมาพูดแล้วว่า พยายามมีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะในปี สองพันยี่สิบ นี้ พยายามมาสองรอบแต่ก็ไม่สำเร็จ โดยเธอเผยว่า รู้สึกเฟลและเสียเซลล์มาก เพราะพยายามดูแลตัวเองมาโดยตลอด จนถึงขั้นต้องปรึกษาหมอ หมอจึงบอกว่าเธอเครียดไปพักทำตัวให้สบายใจก่อน ทีแรกตัวเองก็งงว่าเครียดอะไรเพราะรู้สึกว่าเป็นคนปกติทุกอย่าง แต่พอมาคิดๆดูแล้ว คุณหมอก็ให้คำปรึกษาจนเข้าใจตัวเอง ยืนยันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะปั๊มทายาทคนที่สามอย่างแน่นอนจ้า